โอเคถ้างั้นไปพบกับกลัฟและอาซา อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อฝั่งนี้จ้านะคะเอางงๆกันนิดนึงนะคะ จะได้เดินกันแบบทั่วถึงเนาะ
มาเร็วซาลูก
นี่ยังไงดีคะพี่ๆขาที่เราสัญญากันไว้เนอะเวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปรบกวนไม่เปิดแฟลชนะคะเพื่อไม่ให้น้องตกใจนะคะ
มาแล้วครับ
เอาล่ะอาซามาแล้วหนูมีอะไรจะพูดไหมคะ เฮ้ย อาซาพูดได้ อาซาพูดว่าอะไรอ่ะ
อาตาบอกว่า หิวมากๆเลยครับตอนนี้
<laughs> ถ้าหิวก็ต้องทานอะไร
เฟลีน่าคาริโนและวิฟครับ
นี่ไงเห็นไหม ambassador ของเรานะคะ กราฟเดินโชว์ตัวกันสักทีหนึ่งดีไหม
ได้ครับเราเริ่มฝั่งไหนก่อนดีครับ
เราเริ่มจากการวนเวียนตรงนี้ได้เลยเป็นครึ่งวงกลมนี่
ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะวันนี้เราจะให้ทุกคนได้เห็นแบบความน่ารักของอาซาแบบใกล้ๆรวมถึงกองเต้ด้วยแล้วก็รวมถึงคุณกราฟคณาวุฒิด้วยนะคะ
ซาแล้ว
นี่ หนูทำการเดินหนูให้เขาอันนี้ไหมถ้าให้เขาเดินเขาเดินไหม ไม่เดินโอเค <laughs> เราจะตามใจ ambassador ของเราในวันนี้เนาะโอเค ไปค่อยๆเดินไปเลย นะคะ นี่เลยอยากจะน่ารักขนสวยแบบนี้ก็ต้องทานอะไรคะทุกคน เก่งมากนะฮะคุณครับคุณเดิน แบบเออระเหยไปได้เลยตรงนี้แล้วยังไงเขาก็เอาแต่อาซาออกไปโชว์เลยโดยเขาหันหลังนะคะเขาเป็นคนน่ารักนะฮะ จะทำยังไงดีให้เห็นหน้ากับและอาซาไปพร้อมกันใช่ไหมทุกคนกำลังมีคำถามอยู่เนอะ น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ น่ารักเนอะ คุณกับเขาก็คือยังไงอยากจะให้พี่ๆทุกคนได้ถ่ายรูปเนาะเลยแบบมีการหยุดยืนสักนิดหนึ่งฉะนั้นพี่ๆตรงนี้สามารถถ่ายภาพกันได้เลยแต่ว่าอย่าลืมนะเราไม่เปิดแฟลชกันนะคะ ดูท่าทางแล้ววันนี้แฟนคลับจะเป็นแฟนคลับของอาซามากกว่ากับแล้วใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้ทุกคนเราย้ายด้อมกันแล้วเนอะไปอยู่ด้อมอาซานะฮะนี่ น่ารักเนอะ นี่เลยถ้าอยากให้ขนนุ่มแบบนี้ขนสวยแบบนี้อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับเฟรีนาคานิโนลวิฟนะคะสามารถดูผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยวันนี้เรามีบูธจัดอยู่บริเวณด้านหน้าด้วยนะคะที่สำคัญคือวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้เอากลับไปลองให้น้องๆหนูๆที่บ้านทานกันนะคะเป็น soft cream นั่นเองเป็นวิป soft cream นะคะ เออ ยังไงดีคะ นี่แล้วเราก็เจอยังไงคนที่ฉีดยาให้น้อง <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม โอเค อาซาผ่านไปแล้วให้อาซายืนตรงไหนดีครับตรงนี้หรือว่าตรงโน้นดี โอเคเดี๋ยวพี่ต้นจะเป็นคนดูแลอาซาเองเพราะว่าเรายังมี ambassador อีกหนึ่งท่านในวันนี้นะจ๊ะอาซาอยู่กับเราได้ไหมคะ นั่งนะหนูโอเคหนึ่งท่านไปแล้วเรามาอีกหนึ่งท่านดีกว่าน้องกราฟสำหรับคนนี้นะคะชื่อว่ากองเต้ เรายังไงเอาน้องออกมาเดินโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะคะ อาจารย์ตกใจนิดหนึ่ง นะคะ จะตกนะ โอเคยืนตรงนี้ไหม ยืนตรงนี้ไหม อ่ะมาแล้ว ambassador อีกหนึ่งท่านกองเต้จ้าเดินเลยจ้าเจอแฟชั่นโชว์กันไปตรงนี้นะคะ
ทำไมง่ายกว่าอาไทย
โชว์ความหล่อเหลาเอาการนะคะนี่บอกเลยว่าที่นั่งที่ว่างอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นสำหรับ15ผู้โชคดีเนาะเดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากกันตรงนี้เลยให้กราฟเป็นคนจับฉลากเลยนะคะสำหรับใครที่มาเนี่ยวันนี้คุ้มมากๆเพราะว่า15ท่านผู้โชคดีจะได้ถ่ายภาพ3 ต่อ 1 กับน้องกราฟกองเต้แล้วก็อาซาด้วยอันนี้ขออนุญาตบอกกติกาคร่าวๆก่อนเนอะสำหรับใครได้15ท่านนะคะรบกวนยืนยันสิทธิ์ภายใน15นาทีบริเวณด้านข้างเวทีนี้และเราจะพาคุณทุกท่านเข้ามานั่งบริเวณตรงนี้นะคะที่สำคัญคือตอนถ่ายรูปเลือกได้เลย1คือจะถ่ายรูปให้กราฟอุ้มอาซาแล้วพี่ๆผู้โชคดีอุ้มกองเต้ไปเลยเราจะได้ถ่ายกัน2ภาพหรืออีกวิธีหนึ่งคือกราฟอุ้มอาซาบวกกับเราและกราฟอุ้มกองเต้บวกกับเราเป็น2ภาพแบบนี้นะคะก็สามารถเลือกกับทางทีมงานของเราได้เลยนะคะบริเวณด้านข้างตรงนี้เนาะ นี่เดี๋ยวโชว์ตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมาจับฉลากกันตรงนี้เลย ลุ้นกันไปเลยว่าใครจะเป็น15ผู้โชคดีนะคะที่ได้เข้ามานั่งกันในงานแบบนี้รวมถึงได้ถ่ายรูปแล้วก็รับ gift set จากน้องกราฟกลับไปด้วยนะคะ ใครไม่ปังกองเต้ปังถูกไหมเออนี่เห็นไหมล่ะ เขามีแล้วนะเขามีป้ายแล้วนะเขามีป้ายไฟแล้วนะ ใครไม่ปังกองเต้ปังเออ <laughs> โอเคถ้ากองเต้อยู่ตรงนี้ได้ไหม กองเต้จะกระโดดไหมหนู ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราขอไมค์ให้น้องกราฟก่อน นะคะโอเค มากันแล้ว กองเต้ดูรู้งานมากอยู่เฉยๆเลยไม่ทำอะไรเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ถือว่าเป็นงานเปิดครั้งแรกของเขาทั้งคู่เลย
ใช่ครับเอาจริงๆเหนือความคาด
อ่ะ
พอดมเสร็จปุ๊บพอเราเขี่ยปุ๊บเขาก็บิด
เฮ้ย
แบบ
บิดมองว่าใครนะ
แบบนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยบิดแล้วก็นอนอยู่อย่างเงี้ยครับ
เออ ทำไมพี่คนนี้หล่อจัง
ใช่แล้วน้องเขาน่ารัก
กองเต้ถามในใจ ใช่ไหม กองเต้ถามในใจว่าเอ๊ะทำไมคนนี้หล่อจัง
โอ้ไม่ครับ
<laughs> อย่างที่กับคาดหวังไว้ว่าเขาจะได้เป็นเพื่อนเนอะมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับผม
จังหวะที่เขาได้อยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงบ้าง
moment แรกเลยผมว่าน้องอาซาเขาอาจจะแอบกลัวครับ
เออ อ่า
แวบแรกที่เจอน้องกองเต้เลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราพาน้องกองเต้ขึ้นไปบนห้องเนี่ยหลังจากที่ขึ้นไปบนห้องเสร็จปุ๊บเราวางต่อน้องกองเต้ อาซาเดินเข้ามาก่อนเลยครับ
เออ
เดินเข้ามาดมดมดมเช็คเช็คแล้วสักพักแล้วก็เลยเปิดให้น้องกองเต้ออกมา
หรอ
อาซาหนีครับ
<laughs> อาซาอยู่ดี
ใช่ครับอาซาหนีเหมือน
อาซาทำหนีเลย
feel แบบตกใจอะไรแบบไม่เคยได้แบบใกล้ชิดกับน้องแมวตัวอื่นมากขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ แล้วกองเต้ทำยังไงจังหวะนั้นว่า
วิ่งใส่ครับ
<laughs> กองเต้ก็คือไม่ยอม
ใช่เพราะว่าน้องเขาเพิ่งแยกออกมาจากคอกด้วยครับผมน้องเลยจะความแบบชินกับแมวตัวอื่นอยู่พอสมควร
อ่า เออก็เลยวิ่งเข้าหาพี่เลย
พอ ใช่ครับเหมือนกับอยากรู้จักนั่นแหละครับผมแต่ด้วยอาซาที่แบบเขาไม่ค่อยได้เจอน้องแมวตัวอื่นเท่าไหร่ด้วยครับก็เลยอาจจะกลัวแรกๆแต่พอหลังจากนั้นแบบน้องเขาได้อยู่ด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆก็สนิทกันเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับอาซาก็ไปเลียน้องไปช่วยเลียน้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เออ เนาะ ใช่ไหมเออแสดงว่าก็เป็นไปตามคาดหวังอย่างที่เราต้องการไว้ว่าเอออยากจะหาเพื่อนเวลาที่แบบเราไปทำงานแล้วแบบเขาเหงาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออแต่ถ้าอีกวันที่เราไม่ได้ทำงานล่ะถ้าสมมติเป็นวันที่เราไม่ได้ทำงานเราจะได้อยู่กับเขาทั้งสองคน
โอ้ใช่ครับ
กิจวัตรเรามีทำอะไรบ้าง
กิจวัตรเลยอย่างแรกเลยนะครับ โดนน้องทั้งสองคนปลุกครับ
<laughs> เขายังไง
คือถ้าเกินสักเที่ยงไปเนี่ย
อ่า
เกินสักเที่ยงไปแล้วน้องเขาจะเริ่มแบบมีการแบบปีนขึ้นมาบนเตียง
อ่า
ขึ้นมานอนบนตัวขึ้นมาแบบมาเขี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่า มันเป็นเรื่องของอาหารครับผมคือ
อ่า
อันนี้ต้องเดี๋ยวพูดในเรื่องถัดไปแล้วกันนะผมคือเรื่องอาหารคือน้องเขาจะมีความแบบต้องกินอาหาร
เออ ใช่ไหมแล้ววันนี้บอกเลยว่านอกจากผลิตภัณฑ์ของเรา Purina Carnino with Single Protein แล้วเนี่ยวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยสำหรับ
ครับ ใช่ครับ ผม
Wing Soft Cream นั่นเอง
ใช่ครับผม
นี่เลยน้องกราฟเขาคือตัวนี้
ใช่เป็นขนมแมวเลียครับผม
ไปถ่ายกันเลยนะคะเอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยังวันนี้น้องกราฟจะเอาเพลงมาฝากพี่ทุกคนพี่ทุกคนพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วแบบยกมือดีกว่า
ครับ
ยกมือ วันนี้เรามีโค้ดลับกันเราจะไม่ส่งเสียงกรี๊ดดังมาก
ครับผม
นะคะเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะยกเวทีนี้ให้กับกลัฟคณาวุ
ขอบคุณครับ
ฒิ
ช่วยกันร้องกันนะครับ
ฉันแค่คนธรรมดา ไม่เคยจะทำอะไรได้ ไม่เคยคาดหวังให้ใครหันมองและสนใจ แต่พอวันหนึ่งเธอเข้ามา เธอสอนให้ฉันได้รู้ว่า คนที่มันธรรมดามีค่าสำหรับเธอขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณทุกเส้นทางที่ทำให้เราได้เจอ อยากขอบคุณที่คอยห่วงกันไม่เคยห่างและเป็นอย่างนี้เสมอ When rain is falling, the night is calling ฉันยังคงเห็นเธอ ในทุกครั้งที่หลงทางฉันยังเหลือเธอ Your love brings me home. You are my home. When you're here, I feel like home, baby. คอยโอบกอดฉันไม่ว่าร้ายดี ความอบอุ่นนี้จะไปหาได้ที่ไหน จะไม่ใช่ที่เธอ ให้พูดกี่ครั้งฉันก็จะยืนยันซ้ำๆ 'Cause girl you're my safe zone number one ทุกเรื่องดีๆที่เก็บทุกความสำเร็จที่หมดในเธอมันคงไม่มีความหมายถ้าหากกลับไปวันที่ไร้เธอขอบคุณที่รักกันมาโดยตลอดและฉันดีใจที่ได้กอด กอดเธอไว้ขอบคุณที่คนธรรมดาได้รักที่ไม่ธรรมดาและฉันก็ยังไม่รู้จะหาอะไรมาตอบแทนได้ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พูดฉันจะออกไปสร้างฉันจะหยิบกันเขียนรูปจนมันเริ่มเป็นร่างฉันจะพยายามสู้ให้เธอเติมเต็มบ้างขอบคุณที่ให้ใจความเจ็บเป็นบ้าน I feel like home. You are my home. When you're here, I feel like home, baby. คอยโอบกอดฉันไม่ว่าร้ายดี ความอบอุ่นนี้จ ไม่หาได้ที่ไหน จะไม่ใช่ที่เธอ When rain is falling, the night is calling ฉันยังคงเห็นเธอ ในทุกครั้งที่หลงทางฉันยังเหลือเธอ Your love brings me home. You are my home. When you are here, I feel like home, baby. คอยโอบกอดฉันในวันร้ายดี ความอบอุ่นนี้จะไม่หาได้ที่ไหน จะไม่ใช่ที่เธอ You are my home.
ขอบคุณมากครับ
ไหม อ่า ตอนนี้อาซาคือเข้าไปแอบในสุดเลย เข้าไปแอบในสุดเลย น่าจะตื่นเนาะเพราะว่าวันนี้พี่ๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ นี่เมื่อสักครู่นี้มีคนแอบฝากคำถามมา ว่ากองเต้จะมีชื่อด้อมชื่อแฮชแท็กหรือเปล่าถูกไหมเดี๋ยววันนี้ป้าป่าเขาต้องคิดไปแล้วแหละใช่ไหมคุณครับคุณกำคิดยัง <laughs> เดี๋ยวเราถามกันตรงนี้เลยนะคะ ไม่เป็นการตั้งตัวติดรูปกองเต้ในวันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับแฮชแท็กรวมในวันนี้ฝากไว้อีกสักทีหนึ่งนะคะสำหรับ VIFxGulf อาซาแล้วก็กองเต้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน Twitter ก็ได้สำหรับใครที่แฮชแท็กชื่อยาวมากๆเลย ก็เข้าไปดูใน Twitter กันได้เลยนะจ๊ะติดแฮชแท็กให้ด้วยนะ นี่ เป็นการอะไรพบปะประชาชนอย่างเป็นทางการนี่ไงเห็นไหม อาซาไปเก็บไว้ตรงนั้น โอเค กองเต้สักรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบแฮชแท็กกันว่าสำหรับแฮชแท็กของกองเต้เราจะใช้แฮชแท็กอะไรดี อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เฟริน่าคาริโนและวิปนะคะ ก็สามารถไปที่บูธเฟริน่าคาริโนและวิปได้เลยนะคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ให้หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะมากมายเลย สามารถไปติดตามได้ที่บูธของเฟริน่าคาริโนและวิปนั่นเองนะคะ ที่สำคัญคือเดี๋ยววันนี้เราจะมีการรวมพลกันด้วยเนาะสำหรับบ้านแฟนคลับตอนนี้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตรงหน้าม.5 นั่นเองนะจ๊ะพี่ๆหลังจากจบเวทีตรงนี้เราสามารถไปรอกันตรงนั้นได้ นะคะใครที่อยากจะพูดคุยกับน้องกราฟใดๆตอนนั้นอาจจะไม่มีกองเต้และอาซาอยู่ด้วย ก็จะได้คุยกับกราฟเต็มๆกันตรงนั้นเลยนะคะ นี่ ยังไงดีอยากจะไปเดินด้วย ขอแอบดูด้วยได้ไหมคะ
ฉันมองไม่เห็นกองเต้ฉันมองเห็นแต่เธอตอนนี้
เห็นไหมเป็นอย่างที่คุณกราฟบอกว่าอะไร
กินไม่หยุดครับผม ได้ครับกินทุกรสชาติครับ
เห็นไหมอยู่นิ่งเลย ถ้าสมมติมีวิปอยู่ในมือก็อยู่นิ่งเลยนะคะ วันนี้นอกจากเฟริน่าคานิโนวิป single protein แล้วเปิดตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นวิป soft cream นะอันนี้ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ เป็นขนมแมวเลี้ยงเนาะสามารถซื้อไปฝากน้องหมาน้องแมวได้ ยังไงคะให้พี่โซกินเหรอคะ น้องให้พี่โซป้อนนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตฉันจะได้ป้อนกองเต้เธอ กองเต้ขา กองเต้ กองเต้อยู่ข้างบนนี้ กองเต้อยู่ข้างบนนี้ กองเต้กินไหม กองเต้กินก่อน ไม่อิ่มเหรอไม่อิ่ม <laughs> โอเค เธอน่ารักจังเลย เห็นไหมแต่ที่สำคัญคือเราบอกเลยว่าเราจะเห็นแบบว่าขนน้องคือแบบนุ่มฟูมากนะคะ อันนี้แหละอยากจะฝากพี่ๆไว้สำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะ